สวัสดีครับผมกับพ่อยา Channel ครับมื้อนี้ออกค่อนเย็นครับ4โมงครึ่ง4โมงแลงนะครับเมื่อวานผมมาตรงนี้มันคูอ่างครับ ผมมาเบิ่งหญ้านี่แหละว่าสิมาหาหญ้าให้งัวมันบินข้ามไปนี่ครับผมก็ฟังเสียง เข้าไปในพุ่มนี่สงสัยเป็นไม้นี่เป็นไม้นอน เนี่ย ไม้พุ่มใหญ่ๆน่าจะเป็นไม้นอนก็เลยมาเล็ดยามแลงแต่บาดนี้ไปเบิ่งแล้วหมดครับพี่น้องหมดอยู่หันเข้าไปในพุ่นก็เขาหว่านเขามาแล้วครับจนปัญญาบ่มีทางเข้านั่นๆๆขึ้นไปต้นนั้นต้นหนึ่งแต่หันบ่ขันเลยครับแลงนี่บ่ขันเลยมื้อนี้บ่ขัน แต่วานมาขัน นี่ก็อยู่ในป่าเขาเขากกสะแบงกกนี่โอ้ยสิย่างไปนำคันไถนานี่ครับเนี่ยย่างไปหันไปหากกยูคานะครับนั่นใส่ฟังเสียงเบิ่งจักคราวใส่งายูคาเลยครับจำเป็นโอ้หมดหลายครับหมดหลาย <coughs> ไปเดี๋ยวลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวเอาน้อง <coughs> มันคู่ไปขึ้นไม้กันครับผม <coughs> เอาน้องขึ้นแล้วครับ แต่ก็เงียบเงียบบ่ขันบ่จูบบ่เจ้า <coughs> แต่เบิ่งมันก็บ่นิ่งแสดงว่ามันอาจจะเห็นศัตรูอยู่เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยครับบ่มีนกร่วมเลยครับนานนะชั่วโมงนึกว่าสิเป็นไม้นอนบ่แม่นบ่มีนกมาเลย นกก็เงียบมื้อนี้ เงียบจริง เงียบจริง ไม่มีเลย แต่นกเอี้ยง โอ้ อีกจักหน่อยครับ ก็ค่ำแล้วล่ะ ประมาณสิ 6 โมง เมื่อวานมาแต่ไส สำนักเห็นมันอยู่บินไปนี่ มันไม้นอน บ่มีเลย เป็นหยัง นกกดบ่ นกกดก็มา เดี๋ยวขึ้นไปหานกต่อเด้อ โอ้ย มาหามาต่อนก พ้อนกตูม มื้อหลังต้องเฮ็ดคลิปนกตูมบ่ โอ้ พี่น้อง วับ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย เสียดาย ปุ๊บ ปุ๊บ ไก่ยังไงนี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย นอนหั่นบ่ สินอนหั่นบ่ มื้อแลงสิมาเอาเด้อ นอนหั่นบ่ คือย่ำหญ้าคือสินอนน่ะ โอ้ เสียดาย เสียดาย ปึ๊บ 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 โอ้ย บรรยากาศนกตูมไปก่อน เสียดายเด้ โอ้ย บ่ได้เอาแนวดักมานำ คืนมายังไกล ไกลๆ ครับ ประมาณ 40-50 เมตร ยังบ่ยอมหนีอีก โอ้ย บ่มีอาวุธเด้ มันคือสินอนหั่นนะนกตัวนี้ แลงเอาแหมาหว่านเอาดีกว่า เสียดาย ฮะ อย่ามันเถาะ มาต่อนกเขา บ่ต้องไปสนใจมัน กลับพี่น้อง บ่คือแล้วล่ะ นกต่อก็จนสินอนน่ะ เงียบหลาย บ่มีคู่ต่อสู้มาใกล้ โอ้ย เสียดาย ไปเก็บครับ